สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบสี่ มกราคม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนไปฟังพยากรณ์อากาศของบ้านเรา ประจำวันที่ สิบสี่ ค่ะ และก็พยากรณ์อากาศล่วงหน้า ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ มกราคม ไปดูกันนะคะว่าช่วงนั้นสภาพอากาศจะเป็นยังไง ร้อน หนาว ฝน แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอกำลังใจค่ะจากทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปของบ้านเราในวันนี้ค่ะ ลมตะวันตกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าหากัน บริเวณภาคเหนือตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง และในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ซึ่งทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็น กับมีหมอกบางในตอนเช้าค่ะ สำหรับยอดดอยและยอดภูก็มีอากาศหนาวถึงหนาวจัดด้วยนะคะ โดยที่ยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ และยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส ก็ขอให้ประชาชนนะคะ ที่อาศัยอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยค่ะ สำหรับภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง คลื่นลมก็มีกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ อันหนึ่งในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มกราคม คาดว่าจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ตอนนี้เรามาดูพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้ากันค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ มกราคม ในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก มกราคมนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ซึ่งทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และในช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด มกราคม จะมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะคะ เคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ที่อยู่บริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายค่ะ จากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยนะคะ และส่วนในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ มกราคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ระลอกใหม่ค่ะ อีกระลอกหนึ่ง จากประเทศจีน ก็จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงค่ะ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงด้วยนะคะ โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และภาคใต้ค่ะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังปานกลางค่ะ ทำให้ภาคใต้นะคะมีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนมากก็ทางตอนล่างของภาคค่ะ และคลื่นลมก็มีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ จบพยากรณ์อากาศนะคะ คลิปนี้นุ้ยไปก่อน และพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย